สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็มาอยู่กับเกม Township มันเองนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำฟาร์มแล้วก็จะมีการขนส่งและการค้าขายนะคะ จะมีแบบอารมณ์คล้ายๆบริษัทนั่นแหละประมาณนี้นะเท่าที่เห็นในตัวแบบเกมคร่าวๆนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ก็จะมีการแพ็คพายส่ง เอ้ยไม่ได้พายสิ แพ็คขนมปังส่ง เออ รู้สึกแบบมึนๆนิดนึงเนาะ โอเค นี่ก็จะมีเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวนะคะ มาจอดตรงนี้ แล้วก็แตะตรงนี้ อ๋อ มาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะไปส่งของกัน ส่งข้าวนะคะ โอเค Township name ชื่ออะไรเอ่ย ชื่อคุกกี้มา คุกกี้ คุกกี้ อ่า ชื่อคุกกี้นะคะ การขนส่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีอันนี้ขนมปังหนึ่งชิ้น เราจะมาปลูก อ่า อันนี้กัน อ่า ประมาณนี้นะคะ สามารถบวก อันนี้ได้ อ่า บวกไปเลย กี่ตัวกี่ตัวว่ามา อ่ะ ขยายการคมนาคมต่างๆนะคะ จะมีอะไรบ้าง มี Factory มี Feed Mill อ่า การทำอาหารเขาเรียกอะไรนะ อารมณ์เหมือนเป็นโรงสี เออ ที่ที่เอาไว้แบบว่า ผลิตข้าวอะไรเงี้ย ให้ให้กับว่าให้กับพวกสัตว์อะ เออ เท่าที่เราทำแบบว่าทำฟาร์มมาเยอะอะเนาะ อันนี้คือการขยายปะ อ๋อ ขยายนั่นเอง เอ้า ฉันชอบสวนนี้มากเลย แกเห็นปะ เห็นผีเสื้อนี่ปะ อู้ นั่นคืออะไรอ่ะ น้องหมาหรือน้องแมวแม่ แล้วก็ไล่นกอยู่อ่ะ แกเห็นไหม น่ารักเวอร์ แล้วก็ตรงนี้ก็มีสวนหย่อมเล็กๆนะคะ เออ คนนี้ไม่เบื่อหรือไงวะ แบบมึนหัวสักหน่อยนึง อะไรอย่างงี้ไม่มีเลย แล้วส่วนนี้ก็ปั่นจักรยานนะคะ ชิวๆ ใช่ปะ ใช่ปั่นจักรยานไหมหรือว่าขี่สกูตเตอร์ ฮัลโหล อ๋อ พี่แกขี่สกูตเตอร์นะ เฮ้ย ฉันเห็นคู่รักด้วยแก แกเห็นปะ แกเห็นไหม โอ้ย อันนี้ก็ดำน้ำชมปะการัง โอ้ มัน มัน มันมีอย่างงี้ด้วย ว้าว และเรือใบ โอ้ มันจะอะไรชิลเลยขนาดนั้น อืม อันนี้คืออะไร ขอเดาว่าเป็น เอ่อ คอนเสิร์ตไหม อันนี้ก็นักท่องเที่ยวทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ เมืองนี้เพิ่งสร้างเนาะ การขนส่งเรียบร้อย อู้ ได้อะไรมาใหม่เนี่ย ของเล่นใหม่ อ่า บิวเฮาส์กัน บิวเฮาส์เพิ่มประชากรให้กับชาวเมือง ว้าว ว้าว farming field ต่างๆนะจ๊ะ ฟิลเอยฟิลใจเนาะ อ่ะ ขอบคุณจ้า เราจะปลูกข้าวเพิ่ม โอ้ มีแครอทเนาะ แครอทด้วย อ่ะ ลองแครอทด้วยนิดหน่อย มี house ดูดีดูดี ตรงไหนเหมาะทำเลในการปลูกบ้านปลูกเมืองอีกไหมนะ เอ ตรงนี้ไม่ใช่แบบแถบบ้านเรือนนี่ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ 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 เออ นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ เออ อืม นี่แน่ ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะจ้า แถบบ้านแถบเรือน ดูซิ มีอะไรมั่ง โอ้ จะต้องรอข้าวก่อน ข้าวก็เพิ่งปลูกเมื่อกี้ อะไรอ่ะ We need butter cheese รอก่อนได้ไหมล่ะ เออ แค่นั้นแหละ ขอบคุณจ้า พร้อมอยู่ ส่วนคนทำนั้นก็ไม่ได้อยู่ ปลูกต้นไม้ใบหญ้าเนาะ อ่า เฮ้ย นี่มัน popeye หรือเปล่า popeye popeye กับ olive ไหม สำหรับคนที่ตามไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิด เราจะแปะภาพไว้ เออ ดูเหมือนเนาะ ดูเหมือนป่ะ ดูเหมือนป่ะ ดูเหมือนไหมอ่ะ ดูสิ โอ้ gosh ลมแบบว่า เอ่อ ฟาร์มนั่นแหละ เออ ฟาร์มที่มี สามารถแบบวางผังเมืองได้อะไรได้ต่างๆได้นะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ